สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจ motocross ครับ สำหรับค่ำคืนนี้เย็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ครับ ชินโจครับ ดีมากครับชินโจ อีกคันหนึ่งเป็นพี่บางลีครับวันนี้ไม่เห็นพี่บางแอนครับ แล้วก็มีพี่ทอดมาขับด้วยครับวันนี้ ดูท่าแบนสวยๆครับ ลายสนาม ที่ดีที่สุดมีลายเดียวครับชินโจต้องศึกษาว่าเป็นลายไหน แต่เวลา มีคู่ต่อสู้ก็ต้องหาลายแซงเอาครับ ชินโจ motocross ขอขอบคุณน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ โชค YSS MX House ตรงตรงมอเตอร์ครับแล้วก็เสียแทนจัดให้ ฟาสคลีนเนอร์ครับ ผู้สนับสนุนครับ200,000เจริญยนต์ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นชินโจซ้อม250นะครับ เสียแทนจัดให้นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้ชินโจ แล้วก็ เจสวันครับ หมวก เจสวันสนับสนุนหมวกครับเอ็มให้เขา สนับสนุนชุดครับ เสียแทนจัดให้สนับสนุนรถใช้ในการฝึกซ้อมครับ เป็น 250 cc Honda ครับ การแข่งขัน FMFCT Thailand Supercross สนามต่อไปสนาม 4 นะครับวันที่ 12 มิถุนายน 2565 นี้ที่ นครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐมครับ ชินโจลงแข่งขัน 2 รุ่น 85 ล้อเล็กกับ 85 ล้อโตครับ คะแนนตอนนี้ 85 ล้อโตครับ อันดับหนึ่งก็เป็นคิว พันธการครับ ส่วนล้อเล็กอันดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็น น้องกันครับ น้องกันเบอร์19ครับ ชินโจก็อยู่อันดับ2กับอันดับ3ครับ เป็นกีฬาครับยอมรับไม่จำเป็นต้องได้แชมป์ครับแต่เป็นกีฬาต้อง พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆครับ แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของกีฬาครับจะมีคนชนะ ทั้งหมดนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ขอให้ปลอดภัยในการขับขี่ไม่เป็นไรก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ทุกท่าน นะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ทำเต็มที่ครับ ชินโจจะมีลายขับของเขาครับเห็นไหมท่านผู้ชมไหมครับเขาเปิดอยู่คนเดียวครับ นักกุยครับนักกุยเคยสอนไว้ว่าสนามนะครับ มีลายที่ดีที่สุดแค่ลายเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ชินโจ ไม่ได้เรียนเรื่องการแทงการเสียบ การตัดหน้าชินโจ ไม่อยากให้ชินโจฝึกครับ เอาให้เป็นกีฬาดีกว่าครับ ไม่อยาก ให้ชินโจฝึก สิ่งที่ไม่ดีครับ ใจเขาใจเราถ้าใครเกิดเป็นอะไรขึ้นมา หรือบาดเจ็บพวกเราเนี่ยก็ เข้าใจครับ มองว่าเป็นกีฬาแพ้ก็มีเพื่อนครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์ก๊อฟนะครับที่ช่วย สอนลักษณะท่าทางการขับขี่ให้ชินโจครับ แล้วก็ขอบคุณคุณหนูเล็ก CRC Group นะครับ เจ้าของสนาม CRC Group ครับแปดริ้วฉะเชิงเทราครับ ตรงมอเตอร์เสียแทนจัดให้ YSS MX House น้ำมันเครื่องอีดีมิสึ ฟาสคลีนเนอร์200,000เจริญยนต์ พี่ทองแดงครับเหล่านี้ แล้วก็ขอบคุณพี่บุ้งคลองเตยครับที่สนับสนุนน้ำมันเครื่อง นะครับ ดูแลชินโจครับ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้ชินโจอาจจะไม่ได้มายืนถึงจุดนี้ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณพี่ไก่สายลวดซอย10ขอบคุณพี่แอด ขอบคุณพี่สมชายนะครับที่ขอบคุณช่างเข้มนะครับ ที่ดูแลชินโจมาตลอดครับ ที่ขาดเหลือไม่ได้ก็คือ คุณแม่ของชินโจครับ ลำบากเพียงคนเดียวครับเปิดร้านอาหารเอเรีย17ครับไม่ได้ช่วยครับ พี่ไก่พามาดูลายที่ยังช้าอยู่นะครับว่า โค้ง หรือลูกระนาดที่ยังชินโจยังช้าครับ เสียงต้องไม่ขาดครับชินโจเสียงเนี่ยชินโจเริ่มเปิดหน้าอัดลูกระนาดแล้วครับเริ่มฝึกไปเรื่อยๆครับ จริงๆช่วงโค้งอะชินโจตั้งแต่ ชินโจต้องออกให้เร็วกว่านี้ครับช่วงโค้งครับ เสียงก็ได้หายเนี่ยครับต้องออกเลยครับเนี่ยชินโจรอออกเร็วกว่านี้นิดหนึ่งจะดีครับ กลับไปดูคลิปคุณพ่อแล้วทำกันบ้านด้วยนะครับชินโจ นี่ครับต้องออกเลยครับอย่างเงี้ยต้องออกเลยครับ ถ้าทางการนั่งส่วนหนึ่งได้มาจาก อาจารย์ก๊อฟครับ นี่ครับช้าเสียงยังหายนิดนึงครับ ยกล้อครับเริ่มยกล้อนี่ครับไปได้ดีมากครับ ตอนนี้ลูกระนาดเริ่มทำได้ดีแล้วครับเปิดล้อหน้าย่อตัวมาข้างหลังแล้วก็ เหมือนยกล้อครับต้องฝึกครับชินโจครับ วันนี้พี่บางเอ็นก็มาครับพี่ทอดการไฟฟ้า หรือพี่ทอดธรรมศาสตร์ครับพี่ทอดมี เป็นกำลังหลักพี่ทอดพี่ดนัยแล้วก็ทีมงานพี่โอ หลายคนนะครับเป็นกำลังหลักในการแล้วก็พี่ทีมบางโรตีนะครับบางเอ็น บางลีครับมีส่วนผลักดันในการ ทำสนาม โดยอาสยามปรับปรุงสนามใหม่ ให้ไปแข่งที่ไหนแล้วมีทักษะที่ไปขับขี่ได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีลูกคู่ลูกชุดลูกส่ง ค่าใช้จ่ายทั้งหมดหมดไป แสนกว่าครับ ในการทำสนามปีครั้งนี้ครับประมาณ120,000ครับ ก็ขอบคุณสมาชิกและก็ทีมงานทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ชินโจก็ได้มีสนามซ้อมด้วยครับ เนี่ยครับพี่ไก่ใส่ลวดซอย10ครับ ก็ขอไว้อะไรกับหลานพี่ไก่ด้วยครับ พี่สมชายครับพี่สมชายครับนี่ครับ ดูแลอย่างใกล้ชิด ขอบคุณเสียแทนนะครับเสียแทนจัดให้ครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ชินโจครับให้รถชินโจซ้อมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับลูกระนาด ครั้งนี้มาฝึกตั้งแต่ทำสนามเสร็จครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่5ครับ ชินโจทำได้ดีแล้วครับ ส่วนหนึ่งชินโจดู YouTube ครับ ในการขับขี่ดูคนขับจากสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็เล่นเกมครับเล่นเกมประกอบ เกมนี้เกมเสมือนจริงนะครับในการแบนในการอะไรครับ ชินโจไม่ค่อยออกกำลังกายคุณพ่อก็เลยจับมา อาจารย์ก็บอกว่าการขับขี่ก็เหมือนการออกกำลังกายก็เลยใช้สูตรนี้ครับ เสียงตัดเลยครับ เดวิดบอกชาวอังกฤษบอกว่าชินโจควรซ้อม150ขึ้นไป เพราะว่ารถคันนี้ไม่พอมือชินโจแล้ว ชินโจใช้ฮุสวาน่าในการซ้อมนะครับ แต่ก็จะมีรถ KTM ในการแข่งขันครับ จะไม่เอามาซ้อมครับ เพราะงั้นการสึกหรอจะเยอะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะครับ สนามที่ผ่านมาก็ท่อแตกครับ นี่ครับเริ่มดีขึ้นครับ เริ่มอ่านลายขาดเริ่มรู้ ลายเริ่มรู้จังหวะแซงจังหวะเบียดครับ วันนี้วันที่31แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ31พฤษภาคม2565นะครับ วันที่12อาทิตย์ที่12นี้สนาม4ที่ไทยแลนด์นะครับ นครชัยศรีครับ ก็จับตามองนะครับลุง ไม่รู้หลวงพี่กั๊กศึกยังครับตอนนี้คะแนนสะสมอันดับ1ครับ อันดับ2ก็เป็นเซ้งครับ ทีมฮอนด้าครับกับ ส่วนพระกั๊กนี่ อยู่ทีมยามาฮ่าครับ สนามต่อไปนี้ครับสนาม4นี่ก็กลาง เกือบขึ้นโค้งสนามแล้วครับมี10สนามครับปีนี้ครับ ชุดนี้ก็ขอบคุณ ทีมงานอินซีครับที่ทำชุด ใส่ป้ายสวยๆให้ชินโจครับทีมงานอินซีอยู่101ครับ รับสกรีนเสื้อครับ ได้รับการแนะนำจาก MX House ครับอินซีครับกับ PS เป็นคนประสานงานแล้วก็ดำเนินการ แล้วก็สกรีน นี่ครับชินโจเริ่มได้ลูกระนาดดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับ พี่ไก่เอายางไปทำอะไรครับโอ้ย พี่ไก่ล้ม <laughs> ลุกเจ็บแน่นอนครับ อีก3รอบ ชินโจขับได้แค่13นาทีครับชินโจ แข่งขันจริงๆประมาณ12นาทีชินโจ ตอนนี้ขับได้13นาทีครับ ยกล้อได้แล้วครับ ประมาณ50เมตร ยังถือว่าซ้อมได้น้อยครับจริงๆที่ต่างประเทศครับเขาซ้อมวันหนึ่ง5ฮิตนะครับฮิตหนึ่ง30นาที ซ้อมทุกวันพักวันเดียวครับ แต่ว่าค่าสึกหรอค่อนข้างเยอะแต่ว่า เราไปทำเหมือนเขาไม่ได้ครับ ได้13นาทีครับชินโจครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ พบกับช่องชินโจในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ พี่บางลีครับ นี่ครับบางลี พี่สมชายครับ พี่โอครับ ส่วนตรงนี้พี่ทศครับ แล้วก็200,000เจริญยนต์นั่งอยู่นี่ครับ พี่ไก่ใส่ลวดซอย10ก็ ล้มครับล้ม เจ็บไหมพี่ โอเคครับ อายุ60เท่าไหร่แล้วครับ พี่อายุ60เท่าไหร่แล้วครับ62ครับยังแข็งแรงมากครับ มีอะไรฝากขึ้นน้องนัทไหมครับน้องนัทเอเรีย17
ขอแต่งตัวสวยๆหน่อยครับ นัดกุ้งไป
62นะครับยังแข็งแรงครับชินโจครับ